นะคะ น้องก็ขายพวกพวงมาลัย นะนะไม่เห็น ก็จะไหว้คนถึงดินเลยแหละดูนะ อืม อืมนั่นนะ เขาไหว้ถึงดินเลยแหละ ดูสิคนก็ไม่รู้จะซื้อไม่ซื้อน่าจะซื้อหน่อยเนาะดูดิ
ไม่ซื้อไปทำอะไร
อ่าซื้อบางทีเขาอยากกินเขาก็ซื้อ เขาไม่อยากกินเขาก็ไม่ซื้อ คนนี้ซื้อละ คนคงจะซื้อบอกอ้าวเขาไม่ซื้อให้น้องรอดูสิน่าสงสารน้อง เห็นนะคะ น่าสงสารมากเลยเห็นนะ สาธุสาธุ โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูกป้าซื้อหน่อยดิ
อ่า
ป้าซื้อหน่อย
อ่ะเอามาถุงเท่าไหร่
เอามาถึงหนึ่งลูก ค่ะเห็นแล้วทำคอนเทนต์หนูนะลูก จะลงยูทูบ
ไฟเขียวแล้วอ่าขอให้น้องโชคดีจ้า
อ่านะซื้อแล้วโอเคครับ
เออ จ้า
โอเคดูสิ